ขายยังไงคะ
ถุงละห้าสิบกล่องละร้อยจ้าลูกค้า
อ๋อ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมีนะจ๊ะ
เอาเป็นแบบเปรี้ยวค่ะ
เป็นห้าสิบหนึ่งร้อยจ้า
ห้าสิบกี่ไม้
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบกี่ไม้คะ
ไม้เดียวค่ะห้าสิบบาทกล่องละร้อยจ้าลูกค้า
ไม้เดียว เอาเป็นกล่องดีกว่าเอาเปรี้ยวนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ไส้กรอกน่าทาน ป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์น บาท โอ้ยน่ากินมากเลย โอ้ยน้ำลายแตก ค่ะ ขนมเบื้องจิ๋ว ขนมเบื้องจิ๋วน่าทานค่ะ ร้านอุดมขนมเบื้องจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่โบสถ์ก่อนนะคะ มาวัดไร่ขิงเราต้องไปไหว้พระกันก่อนค่ะ
ตอนเย็นก็จะมีการ
ได้แล้วนะคะ กำลังจะเดินเข้าไปนะคะ งานประจำปีวัดไร่ขิงก็เริ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์พอดีเลย ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เชิญมาวัดไร่ขิงได้เลยค่ะ งานเริ่มวันที่ แปด เมษายนถึง สิบหก เมษายนค่ะ ของกินอร่อยๆทั้งนั้นเจ้าดังๆมากันเยอะเลยค่ะ มาไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงขอพรเป็นสิริมงคลกันนะคะ ก่อนที่จะเดินชมอาหารอร่อยๆต่อไปค่ะ นี่คือพระประธานนะคะในพระอุโบสถค่ะ ของวัดไร่ขิงนะคะ วัดไร่ขิงเดินทางมาสะดวกมากเลยค่ะ ใช้รถประจำทางมาก็ได้นะคะ สาย แปดสิบสี่ หรือสาย ห้าหกหก ก็ได้ค่ะ
ผู้หญิงนะท่านใดจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ขอเรียนเชิญ พระป่าลอยฟ้านะ บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นไกลพระป่าลอยฟ้าตรงนี้เป็นพระป่าทุนการศึกษา สำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะและเด็กที่เรียนดียังขาดทุน ที่จะส่งต่อพี่น้อง ตอนนี้ทุนนะครับทุน นะกองทุนการศึกษาพระอุบาลีเอาไว้ที่วัดไร่ขิงของเรา เลยมารับพระยันด้วยหนูจ๋ามารับพระยันแล้วจะบุญยี่สิบบาทมารับพระยันตรงนี้
แม่ค้าที่เป็นท่านเจ้าของรถนะนะ ทุกปี
ชิ้นละหนึ่งบาทค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่าน ตัว
นี้มีหอยยำมีเครื่องด้วย
นำ เจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลนะในวัน
มีน้ำพริก
ถวายเป็น ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จสุดท้ายสิบหก
ชิ้นละห้าบาทเอง ไม่แพง โอ้ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ยำยกร้านเลย น่ากินนะคะ มียำ ปูนายำปู ยำไข่แมงดา ยำไข่แมงดานะคะ เยอะแยะเลยค่ะ สารพัดยำนะคะ ถัดมาเป็นร้านขนมจีนนะคะ น้ำยาป่า น้ำยากะทิ ผักเครื่องเคียงเยอะเลยนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มีหลายเส้นเลยนะคะ น่ากิน น่ากิน ดูสิ มีน้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังต้มเดือดๆเลยค่ะ
ยา พร้อมด้วยคณะศิลปิน ลานการแสดงเวทีหน้า พระบรมมหาธาตุเจดีย์พระปุบารีมหามงคล ตรงนั้นจุดนั้นจะเป็นลานการแสดง ในวันพุธนี้ เวลาอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากน้ำสู่หน้าพระอุโบสถ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิก ท่านที่มีเวลาวันจันทร์
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ที่เจ็ด
นี่แมลงทอดแมลงทอดอร่อยอร่อย
ก็มาพร้อมเพรียงกันที่บริเวณหน้าวัด บนสันเขื่อนทั้งฝั่งเหนือและล่องมาตามลำน้ำจากวัดท่าผู้สู่วัดไร่ขิง
โอ้ของขายเยอะแยะเลยนะคะ วัดไร่ขิงค่ะวัดไร่ขิงมีงานนะคะ
เราท่านทั้งหลายก็มาร่วมกัน
งานเริ่มนะคะ
แสดงความยินดีในการจัดเป็นพุทธบูชาของหลวงพ่อ
นี่ข้าวหลามแตกมันเลย
ตลอดมานานหลวงพ่อลอยน้ำมา
เจ้าดังนะคะ ข้าวหลามค่ะข้าวหลามขนมจากนะคะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าปี
เยอะแยะเลย
วันที่เจ็ดวันพุธนี้ก็มา
หมูยออุบลก็มี เป็นแท่งๆนะคะ แท่งละสิบบาทสิบบาท
ร่วมกันชื่นชมยินดีในขบวนแห่ ขอประชาสัม่พันธ์และกราบเรียนให้พวกเราพี่น้องพุทธศาสนิกชนท่านที่เดินทางมาปิดทองหลวงพ่อนี้เพื่อทราบ
ชำๆนะคะช่ำๆ
และในวันพรุ่งนี้ทางวัดจะให้มีการถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ที่ศาลาอเนกประสงค์ห้องกระจกทิศตะวันตก
ไข่ปลาหมึกน่ากินมากเลย
ก็ขอ กราบเรียนพ่อค้าแม่ค้าเพื่อทราบ ระยะหนึ่งก็แล้วกันนะ แล้วก็ท่านใดที่พร้อมจะนำ
น่ากิน
ข้าวสารอาหารแห้ง
นี่เป็นขนม
น้ำมันพืชน้ำชาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ละกา มีคุกไก่ฉีก
ผงชูรสเครื่องปรุงรส
น่าทานมากเลยนะคะ
เพื่อมาถวายโรงครัวหลวงพ่อวัดไร่ขิง
โอ้
ท่านนำมาได้เลยในวันพรุ่งนี้บุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย นี่สตรอเบอรี่สด
ประจำปี
เคลือบช็อกโกแลต ราดช็อกดูไบ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดมีความประสงค์ที่จะถวายสิ่งของเข้าพบอะไรที่อยู่ใน
ซูชิซูชิ
อาคารห้าชั้นก็ติดต่อสอบถามและบริจาคได้เลย ที่อาคารห้าชั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ความยินดีเพราะปรุงแต่งอาหาร
ลวกจิ้มขีดละห้าสิบบาท
ถวายพระสงฆ์ และเลี้ยงคณะกรรมการที่มาปฏิบัติหน้าที่
โอ้น่ากินมากเลย โอ้ยน้ำลายแตก
ในงานเทศกาลปิดทองประจำปีพุทธศักราช
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ด
สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้สรงน้ำองค์หลวงพ่อองค์ทองหล่อ
นี่เป็นขนมปังสิบแถมหนึ่งสิบแถมหนึ่ง
และเย็นนี้ก็จะมาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าพูดหนึ่งคืน ท่านใดจะไปสรงน้ำกันอยู่หน้าวัด
สามห่อร้อยสามห่อร้อย
ท่าน้ำ หน้าพระอุโบสถ
ไส้กรอกน่าทาน
ในการจัดงาน
ป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์น
มหากุศล อันยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่
เอกชนวาจกวาสิกา
ข้าวบุงาโมจิ
พร้อมที่จะมาร่วม
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปนะคะ
เจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล
หมูย่างน้ำผึ้ง
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีโรยงา มีหลายสูตรเนาะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เจ้าพระบรมราชินี
บาร์บีคิวหมูเนื้อไก่
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์
น่าทานเยอะ เยอะแยะเลย
ทุกๆพระองค์ในวันแด่องค์หลวงพ่อวัดไร่
นี่แมลงทอด เจ้านี้มาจากอุบลเลย
ประเพณี
มาไกล
งานเทศกาลงานบุญมหากุศล
ส่วนมากจะเห็นตามงานวัดเนาะ จะมาขายตลอดเลย
จึงขอเชิญชวน
น่ากินมาก มีหลายอย่าง
ญาติโยมได้ มาร่วมในพิธีได้
ขนมเบื้องจิ๋วก็มีนะคะ
แม่ค้าพี่น้อง
ขนมเบื้องจิ๋ว ขนมเบื้องจิ๋วน่าทานค่ะ
ได้เจริญพุทธมนต์ไปกับคณะสงฆ์
ร้านอุดมขนมเบื้องจิ๋วนะ โอ้ รถติดบนสะพานนะคะ ลงไม่ได้ คนเยอะเลยค่ะ งานวัดไร่ขิงเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ถึงสงกรานต์เลยค่ะ ใครที่สะดวกมาก็มามาเที่ยววัดไร่ขิงกันได้นะคะ นอกจากทำบุญแล้วก็มีของซื้อของขายมากมายค่ะ ไส้กรอก นครสวรรค์ ขายยังไงคะ ขายยังไงคะ
ถุงละห้าสิบกล่องละร้อยจ้าลูกค้า
อ๋อ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมีนะคะ
เอาเป็นแบบเปรี้ยวค่ะ
ค่ะเป็นห้าสิบหนึ่งร้อยจ้า
ห้าสิบกี่ไม้
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบกี่ไม้คะ
ไม้เดียวค่ะห้าสิบบาทกล่องละร้อยจ้าลูกค้า
ไม้เดียว เอาเป็นกล่องดีกว่าเอาเปรี้ยวนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก ลูกใหญ่ๆ มีหลายไส้
เป็นสองร้อยแปดสิบเก้าบาทครับ ยืนยันแล้วขออนุญาตถ่ายสลิปนะครับ
มีหลายเจ้าเลย เลือกไม่ถูก ซื้อมาแล้ว วนมาใหม่ วนมาใหม่ วนมาใหม่นะคะ อร่อยอร่อยเนาะ หอยทอด อ๋อ หอยทอดน่ากินเนาะ นี่หอยโข่ง หอยนาเสียบไม้ ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่กะละมัง มีทั้งน่อง มีทั้งตีนไก่ โอ้ น่ากินนะคะ เป็นกะละมังเลย ตรงนี้ก็เป็นซอย ขายพวกเสื้อผ้า เยอะแยะเลยค่ะ มีหลายซอย ก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมังร้านพี่กบนะคะ เคยไปออกบูธที่วัดโพค่ะ เป็นหมูแดดเดียว
ได้นะคะ มีกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอ
อันนี้อย่างทอดแล้วกับอย่างไม่ทอด มีห่อหมกด้วย
ก้อนไหมคะก่อนได้จ้าเล็กหกสิบ เล็กหรือใหญ่ดีจ๊ะเล็กหกสิบใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ
หมี่คลุก เอาไส้เค็มไส้หวานห้าสิบ
ขอบคุณครับ
น้ำตาลสดค่ะ ขายยังไงอ่ะ
เล็กยี่สิบใหญ่สามสิบ
เอาแก้วใหญ่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ
พระตันวชิรานุวัตรและคณะสงฆ์
อยากจะมาเที่ยวนะคะ มาทำบุญด้วยอิ่มบุญแล้วก็อิ่มพุงกางนะคะ
พร้อมด้วย
ก็เชิญได้ค่ะที่วัดไร่ขิงค่ะ งานจัดขึ้นวันที่ แปด เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนต้อนรับสงกรานต์พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเดินหารถเมล์สาย แปดสิบสี่ กลับบ้านค่ะ ไปต่อที่ซีคอนสแควร์กันค่ะ